ดงของกระบวนเทพธิดาประทานพร จะรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ย ตกพศ2500ประชาไทยมาใจต่างแท่นอ เพลงฝรั่งเปิดเปียกปากพินแค่ห่างไม่ไงเอ้ยพากันหัวเว้าเยยเพลงเก่าแต่ข้าวหลังพากันซ้ำเหมือนมังโตไปเฮียนโซ่แต่ของนอกเพลงสติงสตอกบอกประมวลทันสมัย เปิดหมอลำเพิ่นอยากอายเพิ่นตำลายเบิ่นไล่โก เห็นของโตเป็นของทิมไปลงซิมทิมของใหม่ เหลือแตะบุญตายายไล่อีสานจังโอยเบาสิเหลือเข้าแน่บ่นอพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยพ่อถึงเดือนหกใดบุญบังไฟผัดมาต่อ ฟังเอาเด้อคุณพ่อฟังเอาเด้อคุณแม่ฟังกระแสบาดตึงที่เป็นแท่บอลจังใด ดีบอดีกะให้พ่อแม่ฟังเอา ดีบอดีให้เรือฟังวาดวงทรงปอนบทสะอ่อนก่อนเติงสำเนียงดีเข่าทา เพิ่นจังหามาให้พี่น้องฟังแล้วให้คิดตองเบิงเด้อ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นกจิ้มน้อยบินความดอกกระเจียวลูกสาวเดียวตั้งชื่อว่านางไอ คันผู้ใดอยากได้เห็นบังไฟมาแข่งกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ๋ย นกจิ้มน้อยบินความปลายไผ่ สิโตนเด้ สิโตนเท่าผาแดงบ่ได้ตอบนางไอย้อนบังไฟบอกคือ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเออครับ หลีกทางให้ลูกนำเด้อ ลูกโอ้เลยครับ ให้เกียรติเขาพร้อมนะครับหลีกทางลูกนำนะครับเชิญเลยครับ
ขยับขยับมาท่านขยับออกแน่ ให้เพิ่นเบิ่งนำกันแน่ ด้านทิศตะวันตกขยับขยับให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
ถอยออกแน่ยังน้อยเด้อ ถ่ายรูป
เก้าคณะ เก้าคณะ บั้งไฟจุดไปแล้วนะครับบั้งไฟจุดไปแล้ว น้ำกัน ถวายปู่ตาเฮา เรียบร้อย ปีนี้ 2557ขอความอยู่เย็นเป็นสุข ขอความปู่ตา มาเทพ เป็นคนรักบ้านรักเมืองนะครับ เป็นผู้ที่บ้านรักบ้านรักเมือง ให้โชคให้ต้อง นะครับ คณะเป็นคณะ มาร่วมงาน ก็ขอให้ ขอความอยู่เย็นเป็นสุข นะครับ อายุจะมาเที่ยว เที่ยวมาเที่ยว บ้านบัวงาม โอกาสต่อไป พบกับการเล่าถึง ใส่วัฒนธรรมเป็น นะครับ อยู่เย็นเป็นสุข ขอความ ปีของบ้าน ขอความ คุณของกัน จะได้ ของสาว งามทุกบ้าน งามช่วยกัน
แล้วประเพณีทางกรรม ภาคอีสานเมืองคำเฮามีบุญบังไฟใหญ่ สืบตำนานเรื่องผาแดงนางไอ ข้าวพังคีเสียงเหียนเกี่ยวเนื่อง ผู้เฟืองเรื่องบังไฟ พญาขอมทานไทย เฮ็ดถวยทานพญาแทน ขอน้องฝนจากเมืองแมน ให้ลังห้องฉลองพื้น
หลบกำลังแปรกระบวนนะครับ เทพธิดาฟ้าประทาน แปรกระบวนเนี่ยเลขอย่างนอกบัด นักดอกอย่างนอกดอกบัวหรือดอก แต่ว่าทั้งหลังนี่กับแปรใกล้กันนะครับก็สิแปลว่าจากไหนเนี่ย โอ้ยจังมันงามจังมันผู้หญิงจังมันผู้ชายเราผมก็เบิ่งบ่ออกคือกัน เจ้ อ้าวพ่อใหญ่ตาปู่ตาเฮาสุดๆแล้วมื้อนี้ เบิ่งลูกเบิ่งหลานทำการแสดงนะครับ อยู่ทางดอนปู่ตาเฮา นี่หอดหมอมาฟ้อนที่ว่าจังไหนนะครับ หัวหน้ารพสตบัวงามพร้อมกับหัวหน้าสำนักใส่ดอกมือพิน มือพินมือพิน โอ้ เออ เจ้ อ่อนนะครับอ่อนละถ้วยของ ธิดา เทพธิดาฟ้าประทานเนาะ โอ้ ใช่หันขวาหัน เบิงเบิงพี่น้องเบิง บ้านไหนก็บ่เคยนี่คือบ้านบัวงามดอก มื้อนี้จัดเต็มรูปแบบนะครับเต็มรูปแบบ ทั้งดอนปูตาว เบิงนะครับพี่น้องเบิง สุดยอดนะครับสุดยอดของการแสดง ถวายปูตา นะครับถวายปูตา โอ้ยจะมันหอมหอมอย่างนอก ยาดมยาหนัก ยาหมองของแม่มันมาแบ่งกันทาปวดหัวมัวตาถูทายาหมอง หมองหอมแม่มมาแบ่งกันทานี่แหละ โอ้ แต่มันงามนะครับพี่น้อง คณะสุดท้าย บ่เคยเห็นเดี๋ยวผมก็บ่ได้เบิ่งเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งนี่แหละ แต่มันงามแต่มันมวน ครับ จักสิว่าจังไหนพี่น้องบรรยายบ่ถือ เบิ่งเอาเองนะครับ เมื่อนี้ทุกหน่วยงานนะครับพร้อมกันอยู่ที่ดอนปูตา บ่ว่าจะเป็นทาง กรมการศึกษา คณะกรรมการบริหารเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนัน และก็พี่น้องประชาชน และก็ผอ.รพ.สต.มาดูแล นะครับเบิ่งแย่งพี่น้องด้วยควบมวลซืนน้ำกันนะครับ ฟ้อนก็เป็นได้หัวหน้าเฮาเนาะหัวหน้ารพ.สต.ร่องเบิ่งกันแล้วเนาะบุญบันบัวงามไผโบกล้าฟ้อน ว่า เราเบิดเดี๋ยวนายกคนสิเบิ่งแย่งเองดอก ฮะ โอ้เราให้เราคนนี้ อ้าวผอ.สนับสนุนเราสองกลมมาเนี่ยนะครับสองกลมสองกลม นักมวยมักเชิญนะครับเอา นายก จัดการนะครับจัดการฝ่าฝนยังสิตกถูกต้องตามฤดูกาล เอื้อนเข้าไปนะครับ จักท่านแล้วมันจะคือเนาะ สุดยอดเลย อัน ใครเป็นลมก็บอกไม่ใช่ตุ๋ยเด้อ ดมยาดมนั่น เป็นลมเป็นแรง แต่ว่าลมแห้งอีเดียกับมาหาพยาบาลมันสิเย็น โอ้ สุดยอดสุดยอด น่าร่ำเมานะครับ พอเคยมีเคยพ่อ แถวเขตประเทศตำบลบัวงาม ก็จะเห็นเหมือนนี่แหละนะครับ แต่การบุญทุกปีนะครับบุญประเภทนี้ของบ้านบัวงามต้องมีเทพธิดาฟ้าประทานมาแสดงเจ้าจะครบสูตรนะครับ สูตรยังไงสูตรที่6 6 8ครบ โอ้ยจะเป็นมวลพี่น้อง อ้าวสิ่งเข้าไปโลกา เทพธิดาฟ้าประทานข้างนอกกับสิ่งด้วยกัน ล่องกัน สิ่ง โอ้ยจะเป็นโหดเป็นเหลือ ยาดมอยู่แล้วไม่ใช่ตุ๋ยเด้อให้เป็นลมเป็นแรง ดม ยาหมองหอมแดงกับมาแบ่งกันทาปวดหัวปวดตากระถูทายาหมอง ยาหมองคนมันไม่กินเนี่ย โก้ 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 โอ้ยดมคุ้มด้วยกัน ตายวะ เป็นมันหอม เฮ้ย เอ้ามวนสุดๆพี่น้อง เป็นรายการสุดท้าย แต่ว่าอย่าไปทำลายจังหวะฟ้อนเบิ่นเฮากับอยู่พ่อเฮา เลี้ยงเจ้าเข้าไปสอทอน้อย แถวเจ้าหันอ่อนแม่สอทอน้อย อย่าแอวแข็งหลายเจ้านั่น เออจะสั่นไหนแม่ ตั้งแต่หลานมายืนเราเนี่ยเอาไปฟ้อน
พยาบาลพ่อทั้งหมด คนต้องเสียนะ
ข้าหลานข้าหลาน
ไปพี่น้องฟอดมวนๆนะครับอย่าลืมมืออื่นครับมืออื่นก็อย่าลืมนะครับเด้อมืออื่นนี่ประชุมผู้ปกครองอนุบาลครับที่มือเศร้า ไปรับเงินนำ มืออื่นไปเอาเงินนะครับมืออื่นนี่ วันนี้มือเศร้านี่อนุบาลครับตอนบ่ายนี่คนหนึ่งสองสาม ผู้ไหนว่าไปบ่ได้รับแจกเงินนะครับมืออื่นนี่ แจกเงินเลื่อนฟรีนะครับมืออื่น แล้วก็มือเฮ้ยนี่คือป.4 5 6ยังมือเศร้า ตอนบ่ายนั่นจังเป็นมัธยมนะครับอย่าลืมไปนะครับ
ตามนั้นนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกมอบ รางวัล แก่เทพธิดาภาประธานนะครับท่านนายก และก็ก้าวปิดงานเฮ้าเมื่อนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกมอบรางวัล โอ้ยพระจะมอบหลายปานใดนอเบิ่งนี่ให้เบิ่งนั่นเด้อ เทพธิดาฝ่าประธานก็ได้ รับรางวัลนะครับท่านนายกนะ